มาโหลด 400 โลด
แล้วว่าไทบ้านธาตุมารับเอา
ไปซื้อช้างมากิน
ไทบ้านธาตุรับว่าซั่นแล้วว่า ส่วนเฮาเลี้ยงอยู่นี่
ถ้ามึงรุ่นเฮาอยากอยู่เนาะ
เออ ไปซื้อมื้อนี้ก็ได้ ว่าจะมาลงมื้อใดก็ได้
โอ้ย มันถืกเลขเกิน ใส่เครื่องหลายๆ เลยเนาะ
ไก่ก็บ่แซ่บ
เอาไก่มันกินดูแล้วแหม
อ้วนดีดีเอ็มลูกมัน
เบิดเป็ดมันมันโพด
ไข่ยังลืม
มันโพดติ
เคยรวยแล้วมันแซ่บ
มันเลยต้มยังบ่มีมันเลย
มันหนานี่ หนานี่เห็นบ่มัน
ถ้าเป็นแห้งๆ แหม มันต้องแช่น้ำแหม มันคือเอา
บ่มันหรอก บ่มัน
แต่หนานี้บ่มันหรอก เคยรวยแล้ว
เดี๋ยวถอดแพมเพิร์สก่อนได้ไหม
เป็นมันๆ เลี่ยนๆ
เดี๋ยว แซ่บ เดี๋ยวปาปี้มันแดง
ยายนี่ไปตากฝนมาแต่ไสคือเป็น
กูไปเฮ็ดงานนี่ล่ะ
เนี่ย
ถืกไอฝน
มือฝนไอฝน
เขาบ่ได้หลายแดดคือเฮา เขาเลยนั่น เขาเลยไข้ไว ติดหัวนำเด็กน้อย
เดี๋ยว เมื่อวานเดียวยังม้อยเขาว่าซั่น เมื่อคืนนี่อวยว่าบ่อนสิลงอีก
สิเอาให้หลาน
เพราะคันมันมือเขาลงสิ ก็จิมือหักคนละว่าซั่น น้ำแข็งซะ
น้ำแข็งซะอยู่หลัง คนเห็นกูชะนอมันจะแบบ
บ่ บ่อยู่
กูหัวอยู่น่ะ กูบอกว่า
ลมซาตัวบัดเดียว
ว่าอะไร หามึงเอ้ย ลุกขึ้นได้
บ่ได้ไปเฮ็ดงานติ ว่านได้ไปบ่
ไปหยุดมื้อเดียว ลามื้อเดียว
บ่ยายพ่อยแล้วต้องบักพริกนี่ได้มีบักพริก
บ่ ข่อยวินเวียนตาที่ได้บอกว่าพ่อลมน้ำแข็งข่อยซา
พ่อยแล้วเนาะ เผ็ดเผ็ด มันบ่เผ็ด มันเผ็ดเผ็ดเป็นจานชิ้นเดียว
เผ็ดเด้
มันบ่เผ็ดแล้วมันสิลืออยู่ สิบ่ใส่บักพริกผงบ่
ใส่
เผ็ดบ่พ่อย เอาบักพริกผงบ่
อันก็คั่วก็เลยบ่เห็น
พริกแห้งทอด
มันบ่เห็นเขาคั่วอยู่นะ
บ่คั่วก็ใส่
ข้าวคั่วก็บ่ค่อยอันนั้น ต้องทอดพริก อัน ทอดพริกตำใส่ค่อยแซ่บ ลาบเป็ด
กรอบๆ กับใบบักหูด
เออ ถ้าเฮาเอาพริกป่นธรรมดาใส่มันบ่แซ่บดอก ต้องทอดพริกแล้วก็ตำใส่
พอลาบเป็ดแซ่บยามเกี่ยวข้าวเนาะ ยืนหนังเหลืองอันแห้งมาให้
แต่น้ำมันนี่ก็มันยากๆ
เอาคุณตัวย่ำก็ไปซื้อ เฮาต้องไปซื้อเอานำเพิ่นไว้มาลาบ
เป็นร้อยพุ้นเด้
ยามเห็นบ่แซ่บ
เราขายย่อย เราก็สิขายร้อยนั่นล่ะ
ไปยังบวชพ่อย
มันไปยังอ่ะ
ไปใจมันอุ้มหนู
มันเอาลูกไปยัง
ไปหลังค่ะ
เดี๋ยวยังยายผมคือว่ามันยังอยู่ขวด
เขาก็ยังว่าเขาบอกมีเบียร์สิงห์
เบียร์สิงห์เนี่ยค่อยเบียร์สร้าง